What the <laughs>
อ้าวเป้าหมายของเป้าหมายของเขา
ตายฮะ
เป้าหมายของเขา
ยังมีอยู่ในนี้อีกอะเนี่ย ในนี้ก็ไม่เว้น โดเรมอน โดเรมอน <laughs>
อืม
อืม อย่าเข้ากล้องเลย แหมสวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ vlog รีวิวสถานที่มาท่องเที่ยวครับผมนะเออผมมาเที่ยวที่สวนสยามในวันนี้ครับผมนะ ซึ่งครั้งล่าสุดที่ผมมาสวนสยามทุกท่านรู้ไหมว่ากี่ปี ผ่านมาแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าปีได้ผมนะ พูดตามตรงผมจำไม่ได้เลยว่าที่นี่ที่ไหน มันเปลี่ยนไปเยอะมาก เออ ไม่เจอมานาน ไม่มาเที่ยวนานมาก ก็มาดูกันว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างผมนะ จะเป็นคลิป reaction มาดูว่าสวนสยามสมัยใหม่เป็นยังไงบ้าง ผมก็มาครอบครัววันนี้ผมนะ จะเป็นยังไงก็ติดตามด้วยกันโอเคมา นี่ครับผมนะ ผมจำได้สมัยที่ผมมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว มันมีแค่รั้วข้างหน้าสวนสยามนะ แล้วก็รถไฟเหาะตอนเล่นมันก็มีแต่ต้นไม้ เราคือเราวิ่งผ่านต้นไม้อย่างเดียวมันไม่มีอะไรเลยผมนะ จนตอนนี้ผ่านมา สิบ กว่าปี ยี่สิบ กว่าปีมันก็พัฒนาไปเยอะมาก เออ มันเสียวอยู่นะนั่นน่ะ เอาเรื่องอยู่นะ สูงอยู่นะ จัดไหม
จัดไหม
เราจะเริ่มจากของเบสิกก่อน
เริ่มจากของเบเบก่อนเฮ้ย
มาร์กนั่งเปล่า
ฮะ
ไหวเปล่า ถือกล้องไปด้วย อัดไปด้วย
แม่จะถูกแม่จะถ่าย
ข้างล่างไม่ได้ต้องข้างบน
ไปเล่นก่อนได้ไปเล่นมา
เราต้องถ่ายข้างบนเลย แล้วมันก็จะวืดวืด
แล้วเราเล่นเป็นไหม
เล่นเป็นไหมก็นั่งเฉยๆ
เขาบอกไวกิ้งเด็กน้อยเหรอพี่
ไปดิเราก็ไปเด็กน้อยก่อน
นี่
เด็กน้อยก่อนมา
มาแล้วครับกับอุปกรณ์ของเขา
สายคล้องกันร่วง พร้อมที่จะเล่นไวกิ้ง
รอตรงนี้นะ มามา
ไม่อ้วกหรอก กูไอ้นะอ้วกเลยเพิ่งกินเนี่ย
อืม เริ่มเสียว เริ่มเสียว เป็นไงครับ เริ่มเสียว อยากจะจับสองมือแล้วอยากจะจับสองมือแล้วฟัก จะปล่อยไม่ได้ยังไม่ถึงรถฟักติดนะชิด โอเคสองมือแล้วไม่ไหวแล้ว
กูพูดอะไรกูพูดอะไร
โอ้ชิดนะ
แต่บอกมันเบเบ้ คุณบอกคุณเล่นได้ไง
โอ้นี่มัน basic ไม่ใช่เหรอน้องๆนี่ basic อะ
คุณบอกคุณ คุณบอกคุณเล่นได้ไหมฮะคุณบอกคุณเล่นได้ไหมฮะ
ยังไม่ได้มันขนาดนี้นะ fuck
คุณบอกคุณเล่นได้ไหมฮะเอ้ย
shit fuck ไม่เลยว้าว shit ไม่ได้เล่นนะ no ไม่ไหวตอนเด็กๆที่โอเคตอนนี้ไม่ไหว
คุณ คุณสามสิบแล้วนะ คุณสามสิบแล้วนะคุณ
ยอม
คุณสาม
จะตายหัวใจจะวายรู้สึกหัวใจจะวาย
คุณสามสิบ
ได้แล้ว
อ๋อ
เอาฝั่งโน้นเหรอ เอ๊ะ อ๋อ ฟัก หน้าหน้ามืด
กล้องมา
โอ้ย จะจะล่วง
โอ้ย
นะ ตอนเด็กๆนี่นั่งสบายนะตอนนี้แบบหัวจะอ้วกเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้กินข้าวมาด้วยนะยังรู้สึกท้องไส้ไม่ค่อยดี <laughs> มันโหดขนาดนี้เหรอไม่ตอนเด็กไม่เห็นรู้สึก <laughs> นี่ก็ไม่น่าจะไหวด้วย
คือพี่แบงค์จะอ้วกหน้าซีดเลยอ่ะ
ตายแก่งรู้สึกเหมือนจะปิดครับผมนะยังสวยวันนี้
ล่องแก่ง ล่องแก่งรู้สึกเหมือนจะปิด
เนี่ยยังสวยเลย
โอ้สวยมาก
โอ้ยไม่ไหว ตอนแรกว่าจะไม่ได้ครบไม่ได้ครบแล้วต้องเลือกแล้ว
<laughs>
ไม่งั้นเดี๋ยวไปหมดไส้แน่นอนตอนนี้ จะอ้วก
เออ ครับตอนนี้คุณอยู่กับไอ้มาร์กนะครับตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์ คนแก่ฮะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ เอ่อผู้ใหญ่ อายุ ราวสามสิบกว่านะครับ
วัด
กินหรือเปล่า
อะไร
เป็นไงบ้างกับเครื่องเล่นแรกครับ
คือแรกๆก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> พอเลยได้ไหมกลับเลยได้ไหม <laughs> อยู่แต่หน้าคอมก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องจริง
อะไร
อ่าชิล
ดูชิวๆนะ ชิว
อืมเอาจริงๆก็โอเคนะ feeling
ๆเออ
มันไม่รู้สึกว่าต้องจับต้องอะไรให้มันแน่นมาก นั่งชิวๆอาจจะอ้วกเล็กน้อยเพราะมันเริ่มหมุนเลยเนี่ย
ฮะ
<laughs> มันเริ่มจะหมุนแล้ว ตาเริ่มจะไปโอ้เริ่มเร็วขึ้นอยู่นะทำเล่นไปนะ
เอ๊ะ
ตากล้องถ้าทำมือถือร่วงนี่จบเลยนะบอกให้
ไม่ร่วงครับผมไว้ใจได้เลย
แน่นเลยนะจับแน่นๆนะ
แน่นมากแน่นแน่นเอียด
โอ้มือถือยิ่งกว่าชีวิตอีกนะเนี่ย
<laughs> เออ ตาย
ก็โอเค
ก็โอเค
ไงแม่เริ่มเสียว
<laughs>
จับแน่นเลยดูดูแขนดูแขน
เออแบบแน่นจ้ะ
จับแน่นอยู่นะจับแน่นอยู่เนี่ย
ไหน เออ
ไป
อืม
recommend recommend นี่น่าจะเป็นอะไรที่ประทับใจที่สุด มันโอเค มันไม่เสียวเกินไป มันไม่สบายเกินไป มันยังมีความรู้สึกแบบอิ๊กๆอยู่นิดนึง
อืมยังมีความท้าทาย
แต่โอเค เออใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สิบเต็มสิบ เครื่องเล่นดีที่สุดในที่นี้
<laughs>
ที่สวนสยามสิบเต็มสิบ
เออเว้ย
ชิลจริง
อยู่กับไอ้มาร์ค again นะ เรามา เอ่อสอบถาม ผู้ใหญ่อายุราวสามสิบกลางๆ กับเครื่องเล่นเมื่อกี้
ทำไมหลังๆมันชอบเล่นกล้องจังไว้นี่
อืม
ตอนแรกๆให้ถ่ายไม่ถ่าย เดี๋ยวนี้ถ่ายใหญ่
อ่าเป็นไงบ้างครับ
สิบเต็มสิบอย่างที่บอก
อืม
recommend สำหรับทุกเพศทุกวัยสำหรับคนที่อยากจะลอง sample ก่อนว่าตัวเองรับมือได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเล่นอันนี้แล้วเบื่อไปที่มันโหดกว่านี้ ถ้าเล่นอันนี้แล้วโอเค ไม่ต้องไปโหดกว่านี้ <laughs> แค่นี้พอ
ครับ ตึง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 เอ้ย มีคน donate มาว่า ท่านแบงค์คุณลองไปเล่นรถไฟเหาะหน่อย
เล่นไปแล้วเมื่อกี้
มันมีกระสวยนะ
ก็โอเคอยู่นะทางนั้น
นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยคืออะไรเนี่ย
จรวด
มันเปิดด้วยเนี่ย
จะพาไปล่องอวกาศมา มาบังพี่แบงค์หมด
โอ้
ว้าว
เอียงอยู่เลย
โดนแน่ อุ้ยขอนั่งด้วยดี
ฮะ
ขอนั่งด้วย
ก็นั่งสิ ใช่ ภาพจอเหมือนเราบินจริงๆ แต่สวย เราบินขึ้นไปแล้ว เออ มันได้ feeling หน่อย มันจะเริ่มเอียง กลับมาที่สวนสยาม ไปไวมาไว เย้ เย้ ไปออกข้างหน้าแล้วโอเค
น้องกีไปเอา น้องกีไปเอากระเป๋าเรามาหน่อยลูกสีฟ้าฟ้ากับหมวกเร็ว อย่าจับนะ
อืม
เราเจอเป้าหมายแล้ว
เอามีสแกนโอเค ต่อไปจะมาแสดงความแม่น เครื่องเล่นเราไม่สู้ เรื่องปืนเราต้องมา
เฮ้ยมาครับกับเอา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 ฟอร์มเสียเลย
อันนี้นี่คอนเทนต์นี่คอนเทนต์นี่แกล้งทำ
อ่าโอเค
ความแม่น
ของแม่น
อะไรเงี้ยวะ โอเคโอเค
คอนเทนต์โอ้โห เอายังอ่ะ
ว้า ไม่ได้เล็งตัวนั้นเล็งตัวนั้นนะไปโดนตัวนั้น
เอาเอาเอาดอก แม่นนะแม่นนะเออ
ระวังหน้า
เหมือนเขาจะเล็ง เสืออังกอร์บน
อุ้ย อุ้ย อีกสามตัว ทำเล่นไปนะ
ทำเลย
หรือว่าผมเป็นนักแม่นปืน
เอ้า
อันดับหนึ่งของโลกวะเนี่ย
เป็นการวิเคราะห์นิดหน่อยครับเพื่อหวังผลเป้าหมาย
เราต้องไปแถวที่มันมีเยอะที่สุดเพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ครับผม ยิงไปแล้วเล็ง โอ้
อุ้ย damn ผมเป็นนักแม่นปืนอันดับหนึ่งของโลกว่ะ damn ต้องมีพลาดกันบ้าง
ต้องมีพลาดกันบ้างก็โถ เรามันแบบว่าจะมาเซียนทุกอย่างไม่ได้
อืม
มีพลาดกันบ้างหา เอาตัว hitbox ใหญ่ๆนะคุณ hitbox ใหญ่ๆหน่อย
ตัวใหญ่ๆตัวไหนคิดว่าตัวไหน
hitbox ใหญ่ๆหน่อย ช้างไป
ช้าง มันต้องช่องเดียวกัน
อ๋อต้องเท่าเดียวกันเหรออ่าได้ได้ได้อ่างั้นเอา
เออ
raptor
อ๋อนู่นเลยนะ
เออมันเก่งอยู่มันเก่งอยู่
อืมนิดเดียวเองอ๋อดออดละ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอ้แต่ถ้าได้สี่ขึ้นมานี่ถือว่าน่าลุ้นอยู่นะทำเล่นไป ปืนลั่น
<laughs> อ่าโอ้ปะโถไม่ไม่น่ากลัวอะไรเนี่ยโอ้โอ้น่ากลัวอะไร
มันไม่น่าจะน่ากลัวน่าจะชิล
น่าจะชิวๆอยู่แล้ว
แต่คนเขาก็กรี๊ดเยอะเหมือนกันนะ
เอาเขากี้เขาตื่นเต้นไง
เออ
ไอ้กลัวแบบว่า
เด็กเขายังเล่นแบบไม่ไม่
โอ้โห
จับสองมือถือมือถือเล่นไปด้วยได้
เออถือมือถือเล่นได้โอ้โถเอ้ยมัน
แต่บางคนก็มียาหม่องเหมือนกัน
อย่า
ถือยาหม่องอยู่เมื่อกี้
โธ่ทำไมจะเล่นไม่ได้
ตั้งแต่เริ่มแล้วเนี่ยตายห่าแล้ว
ไม่ได้สบายแต่เริ่ม
คิดถึงคิดถึงวะเนี่ย
พี่แบงค์อยากอ้วกถ้าอ้วกมันพุ่งใส่หน้าหนูเต็มๆเลยนะ
อ้วกใส่หน้าโดนแน่นอนสองคนนี้
อย่า เขาเขารัดแน่เลยเนาะ
What the fuck อุ้ย
ว้าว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 
จับจับจับไว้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 แม่งโอ้โห อ้าเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
no why ทำไม
เหี้ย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  อ้าว อ้าว Bankgarmo หน้าแดงเลยเหี้ย
ไม่ได้เยอะ no why ไหนบอกสบาย ไม่ลำบากกว่าอีกอ่ะ
แบง Bankgarmo หน้าแดง
เออเออ
Bankgarmo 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 คุณอย่าอ้วกนะ
ไม่กลัวแล้ว
ท่านอย่าท่านอย่าท่านอย่าอ้วกท่านอย่าอ้วก
อยากเสีย โควิด
ว้า
ยาย คนหนึ่งก้มอย่างเดียวเลยอย่าก้มดิก้มโกงมาก
อย่าก้ม คุณอย่าก้ม
อย่าก้มดิอ้า no ยายไปดักฟันอ่ะหัวนะ ไว้
ว้า
นะ อย่าก้มแน่น เลือดตกหัว ระวังเลือดจ้า no จะตีไปบ่อยๆแทนแล้วนะ เออ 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 พอก่อนไหม ยังไม่พออีกเหรอเหนื่อยแท้ เออ ไม่เล่นแล้วไม่เล่นสักอย่างแล้วตอนนี้พอเล่น เออ
ขาสั่นไม่ไหว
เหนื่อยหมดแรง เออ งี้นะ ไม่ไหวอ่ะจะอ้วก พอ เดี๋ยวมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่มันจะอ้วก
จบเลยใช่ไหม
จบแล้วมั้ง
เดี๋ยวเพิ่งพี่แบงค์รอให้เขามาเปิดเอง แม่งเออ
เออ
ไปเล่นสวนน้ำไป
จะอ้วกพอเถอะ
มันร้อนมากเลย แต่ว่าดีนะที่มันไม่ขึ้นสูงหรืออะไรมันอยู่กับที่ไง
เออ
ถ้าคือกูตาย
แน่นอน
กูตกแน่
ปากสิ ปาก
ไม่ไหว
เหงื่อแตก
เครื่องเล่นที่เหมาะสมสำหรับ <laughs>
สภาพหลังเล่น รถไฟเหาะ อ่า
둥글게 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 빙 빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
นะ
ถึงแล้ว
อืม <laughs> ภาพ ไม่ค่อยอยากจะหลอกอะไรแล้ว
<laughs>
เข้าสวนน้ำไปก่อนแล้วกัน
โอ้
ห่วงยางใช่ไหม
ครับ ฮะ
เอานี้ไปด้วย เป็นคนไทย
สวยดีว่ะ
โอเคผมนะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการว่ายน้ำไปเรียบร้อยครับผมนะในสวนสยามในฝั่งของสระน้ำครับผมนะก็สมชื่อทะเลกรุงเทพครับผมนะมาว่ายน้ำที่นี่มีทั้งสระที่เป็นเน้นสไลเดอร์ความเร็วแล้วก็เน้นความหรรษาเหมือนได้อยู่ในทะเลกลางกรุงเทพครับผมนะเออแน่นอนว่าผมไม่ได้อัดตอนผมว่ายน้ำผมนะเพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นพุงพลุยๆของผม ถ้าอัดตอนว่ายน้ำทุกท่านจะได้เห็นแต่พุงพลุยๆแต่นั้นอย่าดูเลย <laughs> นะมันไม่ใช่อะไรที่น่าดูเออ ก็ถือว่ามาบอกเล่าประสบการณ์ของคนที่อาจจะยังไม่เคยมาครับผมนะถ้าสนใจก็มากันได้นะเออช่วงนี้โปรโมชั่นนะผมได้ยินมาว่าจนกว่าถึงสิ้นเดือนโปรโมชั่นก็คือค่าเข้าสองร้อยสี่สิบจ่ายครั้งเดียวคือท่านได้ทั้งว่ายน้ำแล้วก็ยังสามารถไปเล่นเครื่องเล่นได้แทบทุกเครื่องในสวนสนุกนี้เลยก็ว่าได้ผมนะใครสนใจก็มาจัดกันได้แต่ว่ามาว่ายน้ำครั้งนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผมนะผมใช้เวลาส่วนมากในการไปนอนงีบอยู่ตรงเปลผมนะตรงใกล้ๆในสระน้ำจะมีพวก เปล ที่นั่งที่นอนที่เราสามารถไปนั่งได้ฟรีผมนะผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนเพราะว่ามันมึนหัวจากเครื่องเล่นนะผมนะเครื่องเล่นแม่งโหดเกินมันทำให้ผมได้รู้ว่าสังขารมันไม่เที่ยงครับผมนะอย่าไปคิดว่าเราไหวสามสิบแล้วอะไรหลายๆอย่างก็ไม่ไหวเออคิดถึงสมัยเด็กที่ผมเล่นพวกเครื่องเล่นรถไฟอย่างสนุกสนานนะผมนะลื่นสไลเดอร์แบบ happy ตอนนี้ผมไม่รู้สึกถึงความ happy ผมรู้สึกแต่ความเวียนหัว <laughs> ผมบอกให้รู้ว่าสังขารมันไม่ไหวอะผมนะก็ต้องพักได้แล้วแต่ก็ถือว่ามาลองดูให้รู้ว่าไม่ไหว <laughs> เออผมนี่หน้ามืดเลยผมต้องไปนอนนานมากกว่าจะฟื้นขึ้นมาเพราะตอนแรกนี่คือแบบว่าโหมันมึนหัวจนไม่สามารถที่จะกินอะไรได้ลงแล้วหิวข้าวด้วยไงไม่ได้กินข้าวมา เออผมต้องไปงีบสักแป๊บหนึ่งกว่าที่ผมจะสามารถกลับไปกินหาอะไรกินได้ตอนนี้ก็กินมาแล้วก็เลยโอเคขึ้น เออ เรื่องที่สอนให้รู้ว่าอายุสามสิบกว่าแล้วอย่าเล่นรถไฟเหาะเยอะ <laughs> นะ โอเคผมนั่นน่าเป็นทั้งหมดของคอนเทนต์ในวันนี้ครับผมนะ ก็ถ้าเกิดทุกท่านถูกใจกันเออสนุกกันก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นต์กันเยอะๆครับผมนะ ถ้าผมมีเวลาว่างๆก็อาจจะออกจากบ้านแต่มันไม่บ่อยหรอกรู้กันอยู่ นานๆเป็นปีจะออกทีดังนั้น <laughs> วัดสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนทุกคนนะผมนะ Goodbye มวย Good night.